สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ แน่นอนก็มีเรื่องของการแถลงข่าวก่อนเกมครับ ที่จะบุกไปเยือนอตาลันตาในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนนี้นะครับ รวมไปถึงอัปเดตล่าสุดเรื่องราวของมิเคโลมูดริก เดี๋ยวมีอะไรก็ติดตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างลีโอนะฮะลีโอรวมกันมันกว่านะครับ ก็ย้ำนะฮะว่าเชลซีเนี่ยจะมีโปรแกรมลงเล่นกับอตาลันตาคืนนี้เวลาตี 3ถ้าบุกไปชนะได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบต่อไปนะครับ แต่ว่ามาอัปเดตกันหน่อยครับ ก่อนเกมที่จะเจอกับอตาลันตาเนี่ยมีการยืนยันนะครับว่าโคพาเมอร์ถูกตัดชื่อออกจากทีมเชลซีที่จะเดินทางไปอิตาลีเพื่อลงเตะกับอตาลันตาโดยที่มาเรสกาออกมาให้สัมภาษณ์ครับสาเหตุที่ไม่มีพาลเมอร์เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในตอนนี้ เขาไม่สามารถลงเล่น 2 เกมใน 3 วันได้ มันเป็นวิธีการที่ปกป้องเขานะครับ ก็ยืนยันว่าแค่ปกป้องนักเตะนะฮะเรื่องของความฟิตไม่ได้ว่ามีอาการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นโคพาลเมอร์เนี่ยไม่ได้เดินทางมาที่อิตาลีด้วย ขณะเดียวกันก็พูดถึงทาง ฝั่งของเลียมดีแลบนะครับเขาบอกว่า เรารู้ว่าเลียมดีแลบเนี่ยต้องการลงเล่นเพื่อให้เขาฟิตนะครับและดีขึ้นเรื่อยๆแต่ตอนนี้โชคร้ายที่เขาไม่ได้อยู่กับทีมแล้ว นอกจากนี้ก็บอกว่าเลียมดีแลบเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับเขาไม่ได้กระดูกหักอะไรนะครับแต่จะพักนานแค่ไหนไม่รู้นะครับพูดตามตรงไม่แน่ใจนะครับก็ถือว่าโชคร้ายแต่ว่าเมื่อวานมีข่าวจากอเล็กซ์ครูกออกมาเนี่ยว่าพักประมาณ2เดือนนะสำหรับทางดีแลบนะครับ ขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์อื่นๆนะครับเรื่องของนักเตะนะครับก็มาริสกาก็ยืนยันว่ารีซเจมส์และเวสลีย์โฟฟาน่าพวกเขาเนี่ยอยู่กับเราทั้งคู่ดังนั้นพวกเขาจึงพร้อมสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นยืนยันนะครับว่าโฟฟาน่ากับรีซเจมส์จะลงเล่นได้ ขณะเดียวกันนะครับก็มาริสกาพูดถึงนักเตะอย่างสเตอร์ลิงแล้วก็ดีซาซี่เขาบอกในแง่ของราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มันเหมือนกับสิ่งที่ผมพูดเกี่ยวกับอักเซลดีซาซี่คือพวกเขาเนี่ยยังเป็นผู้เล่นของเชลซีตอนนี้เราอยู่กันในเดือนธันวาคมแล้วนะครับมกรากำลังจะมาถึงดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้กับนักเตะทั้งสองคนก็คือเป็นแปลง่ายว่าโดนขายแน่นอนอะสำหรับ2คนนี้นะครับไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมนะครับ นอกจากนี้เนี่ยมาริสกาก็ให้สัมภาษณ์จริงๆยาวเลยนะครับ เขาบอกว่าในแง่ของการเล่นในเกมนอกบ้านเนี่ยเราเก็บแต้มได้มากกว่าการเล่นในบ้านใน Premier League ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอย่างที่คุณบอกครับเราเล่น2เกมเสมอแล้วก็แพ้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างจะสมดุลกันในช่วงท้ายฤดูกาลสำหรับเกมเยือนเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเราชินกับมันแล้วนะครับเพราะมันยากที่จะชินแต่ไม่ใช่เกมแค่เกมเยือนเท่านั้นครับเพราะไม่มีเวลาเว้นระยะห่างระหว่างเกมเลยเราเล่นกัน2วันก่อนเราเล่นกัน2วันก่อนหน้านั้นแล้วก็เราต้องพยายามที่จะปรับตัวนะครับ ขณะเดียวกันสื่อก็ไปถามอเลฮันโดกานาโชซึ่งกานาโชเนี่ยออกมาแถลงข่าวก่อนเกมนะครับมีคนไปถามว่าแกรู้สึกเสียใจไหมที่ย้าย เรียกว่าออกจากแมนยูแกตอบว่า no คำเดียวเลยนะฮะแกบอก no คำเดียวจบนะฮะตอบแบบไม่ค่อยแยแสเท่าไหร่นอกจากนี้กานาโชก็พูดถึงมาเรสกาครับเขาบอกว่ามาเรสกาเนี่ยไว้วางใจในตัวผมนะครับและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการมีความมั่นใจและผมจะพัฒนาต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความมั่นใจครับเขาคุยกับผมทุกสัปดาห์และผมคิดว่าเราจะดีขึ้นทั้งในตัวผมในฐานะนักเตะและทีมโดยรวมเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะว่ากานาโชจะพัฒนาได้มากน้อยขนาดไหนกานาโชก็บอกว่าผมมาที่นี่เพื่อจะเล่นบอลของผมครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าผมเป็นนักเตะแบบไหนบางครั้งในชีวิตเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อก้าวไปข้างหน้ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมและสโมสรที่เหมาะสมมันเป็นการตัดสินใจที่ง่ายมากๆนะครับอันนี้คือคำพูดของอเลฮันโดกานาโชนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้นะครับก็มีการยืนยันเป็นการจับสลากในฟุตบอล FA ครับรอบที่3ถือว่างาน สบายๆครับเชลซีจะบุกไปเยือนชาลตันแอตเลติกนะฮะแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อเขาเรียกอะไรเมื่อสัก10ปีที่แล้วเนี่ยเชลซีกับชาลตันนี่ในยุคผมนะอาจจะ20ปีไม่ง่ายนะครับถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะสำหรับใน FA ครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีพอร์ตสมัธเปิดบ้านเจอกับ อาร์เซนอลนะครับทีมใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่ครับมีลิเวอร์พูลเจอกับบาร์นสลีย์เอเวอร์ตันนะครับเนี่ยเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับแมนซิตี้เจอกับเอ็กเซเตอร์นะครับก็ถือว่างานเบา นะฮะแมนยูเจอกับไบรตันแมนยูนี่หนักหน่อยนะฮะ ก็นี่เป็น FA ครับรอบที่3ที่ทีมเล็กๆยังเจอกันได้นะครับ ก็ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนอกจากการแถลงข่าวแล้วเนี่ย มีเรื่องของมิคาโลมูดริกครับเป็นฟุตแมคาโต้รายงานสื่อในฝรั่งเศส บอกว่ามิคาโลมูดริกอาจจะกลับมาลงสนามได้ในเดือนมกราคมปีหน้าครับ หลังจากต้องพักไปเกือบ1ปีจากคดีสารกระตุ้น การถูกสั่งพักลงแข่งของเขาเนี่ยอาจถูกยกเลิกในวันที่17มกราคมในปีหน้าซึ่งจะทำให้เขากลับมาลงสนามได้อีกครั้งโดยทั้งเซบีย่าและสตาร์บุกเนี่ยต่างให้ความสนใจในตัวมูดริกนะครับอันนี้เป็นสื่อใหญ่ที่เพิ่งเล่นนะครับอันนี้พอเชื่อถือได้ส่วนข่าวอื่นๆก่อนหน้านี้ นะฮะตีไว้เป็นลือเลยนะครับก็ลุ้นนะ17มกราคมครับอันนี้ฟุตเมอร์คาโต้รายงานแต่สื่ออื่นยังไม่ได้รายงานนะครับ ขณะที่เดลิเมลรายงานว่าเชลซีจะไม่เรียกตัวเอมานูเอล เอเมกาเข้ามาในเดือนมกราคมนะครับโดยแผนเนี่ยยังคงเรียกตัวเอเมกาในช่วงซัมเมอร์ ขณะที่เดลิเมลรายงานบอกว่าเลียมดีแลปเนี่ยเคยหายจากการลงสนามไป2เดือนเมื่อต้นฤดูกาลเพราะเจ็บแฮมสตริงเชลซีรับมือกับช่วงเวลาที่เขาหายไปอย่างกระทันหันด้วยการดึงมาร์กิลกลับมาจากสัญญายืมตัวที่ซันเดอร์แลนด์เพื่อเป็นตัวแทน และเข้าใจว่าทางสโมสรจะยังคงใช้แนวทางเดิมหลังจากดีแลบบาดเจ็บซ้ำนะครับก็ดูแล้วก็ใช้มาร์กิลไปก่อน นะฮะขณะเดียวกันมีรายงานว่าจอเปโดรเนี่ยมีค่าเฉลี่ยโอกาสยิงต่อเกมเพียง 1.75 ครั้งซึ่งนับว่าต่ำที่สุดของบรรดากองหน้าที่ลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอใน Premier League ฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วแจ็คสันเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.08 ครั้งหากต้องใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์ของจอห์นเทอร์รี่พูดถึงประเด็นของโมเมดซาร่านะครับเขาบอกว่าคุณคิดว่าเขาทำถูกต้องทำถูก ทำให้กลายเป็นแพะหรือเปล่านะฮะหรือถูกทำให้เป็นแพะโดยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหรือเปล่าผมว่าตัวเขาเองคงเป็นคนแรกที่ยอมรับว่าเขาฟอร์มไม่ดีในฤดูกาลนี้แต่ผมก็เห็นด้วยกับซาร่าพูดเหมือนกันผมคิดว่าเขาถูกทำให้เป็นแพะนิดหน่อยนะครับผมคิดว่านักเตะลิเวอร์พูลหลายคนรวมถึงตัวเขาเองฟอร์มไม่ดีในช่วงหลังเหมือนกัน ส่วนแดนนี่เบอร์ฟี่เนี่ยลากยาวเลยครับพูดถึงซาร่าครับเขาบอกไปเคาะประตูหาผู้จัดการทีมนู่นนะครับไปคุยกับเจ้าของสโมสรก็ได้ทำทุกวิถีทางครับคุณต้องทำเพื่อแสดงความไม่พอใจเพราะการกระทำที่เป็นอยู่แบบนี้จะสร้างปัญหาให้กับทีมให้กับผู้จัดการทีมและทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเรื่องของตัวเขาเอง คุณทำแบบนี้ไม่ได้ครับไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม คุณไม่ควรจัดการด้วยวิธีนี้ทุกคนต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองและโชว์ฟอร์มให้ถึงระดับที่ต้องการนักเตะดังหลายคนก็โดนวิจารณ์ครับโดนแฟนบอลเริ่มไม่พอใจเหมือนกันทุกคนกำลังถูกตัดสินฟอร์มเหมือนกันหมดผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นอีกครั้งนะครับผมคิดว่าเขาจะมีเวลาตั้งหลักทุกคนก็อยากเห็นตำนานอย่างซาร่าได้อำลาอย่างสวยงามในช่วงฤดูท้ายฤดูกาลแบบที่นักเตะหลายคนเคยได้รับผมมองว่ามันจะไม่จบแบบแย่ๆด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้สโมสรแต่ก็มีความเป็นไปได้เสมอหากเขายืนกรานว่าจะทำแบบนี้ต่อจริงๆลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายควบคุมสถานการณ์ครับพวกเขามีสัญญาของเขาอยู่แต่ถ้าเขายืนกรานจะอยากย้ายจริงๆบางทีเราอาจได้เห็นบางอย่างเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนะครับ ขณะที่เอมานูเอลเปอร์ตีออกมาพูดถึงโรเบิร์ตซานเชสครับเขาบอกโรเบิร์ตซานเชสน่าจะรู้ดีว่าช่วงเวลาของเขากับเชลซีกำลังนับถอยหลังอยู่พอจบฤดูกาลผมมั่นใจเลยว่าเชลซีจะพยายามมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่ หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นการดึงไมค์เพนเดอร์กลับมาจากสตาร์บุกก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้เชลซีไม่มีโคพาเมอร์ไม่ได้เจ็บนะครับแต่ว่าเรียกว่าต้องจำกัดจำเขี่ยนิดนึงในการลงเล่นแต่ว่าจะมีริสเจมส์แล้วก็รวมถึงเวสลีย์โฟฟาน่าด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับส่วนใครยังไม่ได้ชมคลิปวิเคราะห์ฝากติดตามรับชมได้ผมลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ